ไปไปดูกันนะครับ วันนี้ผมทำพันท้ายพยุงนะครับ แล้วก็มีพันท้ายเอ่อไม้ประดู่นะครับ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูตัวปืนสั้นๆหน่อยมันจะแม่นยังไงบ้าง แล้วก็ติดเลเซอร์ช่วยแนะนำหน่อยว่าเอ่อเลเซอร์นะฮะใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ตัวยางอะไรต่างๆอะไรเป็นยังไงบ้าง ที่นี่ทั้งหมดนะครับปืนสไลด์ ตัวนี้มันตัวช่วงชัก แปดสิบ เซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวยาวในในตัวปืนอ่ะ พูดถึงเรื่องเรื่องตัวช่วงชัก ผมทำตั้งแต่ สามสิบห้า เซน เจ็ดสิบสอง แล้วก็ไปที่ แปดสิบ ตัวนี้ แต่ว่าพันท้ายมันจะเป็นตัวสั้น อันนี้เป็นตัวปืนผมทำเองนะครับ อันนี้ผมไว้ใช้เองไว้ล่า ผมชอบมันกระทัดรัดดีว่าใส่มอเตอร์ไซค์ต่างๆ เลเซอร์มันจะมี ปุ่มเปิดปิดด้านหลัง เปิดปุ๊บก็จะติดค้างไว้เลยนะครับ จากปิดก็ปิด แต่จริงๆการหากินจริงแบบนี้ผมว่าน่าจะโอกว่า มันจะมีมีอะแดปเตอร์นะครับ ก็คือเป็นตัวสายเอ่อเหมือนสลิงอย่างเงี้ยนะฮะ ใช้กด กดปุ๊บ ก็จะติดปล่อยอย่างเงี้ยฮะ ก็จะอยู่ได้เป็นเดือนนะครับแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราเปิดปิดกินไฟมากได้ไม่นานนะครับ อย่างเงี้ยพอเราจะยิง คุณพี่ก็ไปตั้งจูนนะครับ ลูกปืนไปตรงไหนก็ตั้งตั้งเลเซอร์ไปตามตรงนั้นนะครับ ตั้งสักสิบกว่าเมตรนิดๆสิบสองเมตรเนี่ยยางวันนี้มันตึงมากยี่สิบเมตรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังวิ่งตรงอยู่นะฮะ ผมยืนยืนเนี่ยก็ถือว่าไกลน่าจะสิบหกเมตรนะครับ จากจากนี้ไปนะครับ นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ยิงสิบเมตรก็ก็เล็งเหมือนกัน ผมจะยิงให้ดูว่ามันลูกวิ่งตรง ทั้งทั้งที่ผมใช้ลูกเหล็กสิบมิลเป็นลูกใหญ่ด้วยนะครับ จริงๆลูกมันยิ่งใหญ่มันก็จะ แรงโน้มถ่วงก็จะลงได้ไวหน่อยใช่ไหมแต่ยางมาตึงครับพี่ ใส่ลูกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราจะยิงหนูนะครับ ผมแนะนำก็คือขึ้นไว้แบบนี้ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ขึ้นลูกทิ้งไว้นะครับ สงสารไกปืนแล้วก็ตัวยางด้วย ตึงมากพี่ตึงสูงสุดเลยนะ เหยียบแทบจะไม่ลงเลยฮะเหยียบลงไปแบบนี้ครับ ลื่นฟึบ อย่างเงี้ยฮะ พอเราเอ่ออย่างเงี้ยพอเราจะยิงก็กดตัวนี้ครับ อย่างเงี้ยฮะ ล่าได้นะครับ จะเป็นนกแรงตายหมดไม่เหลือนะครับ ลูกสิบมิล ใส่ลูกนะครับ เนี่ยฮะพอเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราอยากยิงเอ่อกระป๋องนะครับ เดี๋ยวกระป๋องเล็กบ้างนะครับ อย่างเงี้ยผมพูดถึงเรื่องเรื่องความสะดวกเรื่องการใช้เลเซอร์ด้วยนะครับ ตัวฐานเลเซอร์มีที่ชาร์จให้ ชาร์จได้ครับ ตัวฐานเป็นฐานเป็นก้อนนะครับ กระป๋องเล็กนะครับ นะฮะ โดนข้างๆแป๊บหนึ่งนะครับแต่ไม่ <laughs> โอเคเอาใหม่นะครับ อยากให้แม่นจริงๆผมว่าอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นพันท้ายยาวเลยมันมันจะนิ่งกว่า หลุดไปเลยครับเอานิ่งๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้พูดไปก็อันนี้ไวหน่อยโอเค ขึ้นลูกนะครับ สะดวกสบายดีขึ้นลูกทิ้งไว้แบบนี้นะครับ บางคนเอาไปยิงปลาช่อน <laughs> เอาไปยิงลูกมุดเอาป๊าด ดังมาก นะครับ ผมใช้ลูกสิบมิลนะครับเอ่อยิงหนูใช้ลูกสิบมิลได้เลยครับแปดมิลก็ได้นะครับให้ดีจริงๆผมว่าสิบสองมิลเนี่ยใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ สั่งซื้อทาง Lazada ทาง Shopee นะครับ เหยียบนะครับ นิ่งๆแหละ <laughs> นะฮะสะดวกดี เดี๋ยวจะลองเป้าเล็กๆไหมไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมตั้งไว้นานแล้วครับ สามสี่ วันแล้ว ผมก็ยิงของผมทุกไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าจะไม่เอามือไปโดนที่มันแรงๆแรงจากตัวเลเซอร์เดี๋ยวมันจะเคลื่อนอ่ะ โอเคขึ้นลูกนะครับ อันนี้เป็นตัวยางด้านหน้าครับ เดี๋ยวหาเป้าก่อน อันนี้ก็ไม่น่าจะเหลือจะจะโดนอุปกรณ์เข้าไป นะฮะเดี๋ยวตั้งตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้นะครับ กระป๋อง เหมือนจะมีคนเหยียบไว้แล้วจะเอาไปขายหรือเปล่าไม่แน่ใจ อย่างเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ เป้าใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวผมเอาหลบด้านด้านนี้นิดนึงครับพอดีมันมี โอ้ตั้งให้หน่อยโอเคได้ละ ถ่ายทำวันนี้วันที่สิบแปดนะครับเดือนมกรานะครับ ทะลุนะครับลูกปืนนี้ทะลุไปกระเด็นไปด้านหลังเลยนะครับแต่สะดวกดีครับพี่ เอาลูกนะครับเอ่อใส่ตรงกลางหนังรองนะครับแล้วก็เอามาเหน็บ อยู่ในตัวไกปืนมันจะมีตัวไกปืนมันจะมีตัวตัวล็อกลูกมันอยู่นะเป็นหลุมหลุมบุ๋มบุ๋มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการปล่อยลูกเนี่ยมันจะแม่นมาก ตัวยางเป็นระเบียบนะครับตัวง่ามอะไรต่างก็ลงตัวดีพี่ ใช้เท้าเหยียบให้ดังแกลกนะครับถ้าไม่ดังนี่เหยียบมันดังให้มันดังแกลก อย่างเงี้ยฮะ เสร็จแล้วเราก็ถูกถังเอาซะ อย่างเงี้ยสะดวกมากนะครับ ยิงนกนอนกลางคืนง่ายมากครับ เล็งจุดไหนจุดนั้นครับไม่เละด้วยนกนะฮะถ้าเราเล็งแบบ อันนี้เลยใส่ลูกครับ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆประมาณนี้นะฮะ นะครับ <laughs> ดัง โอเคเดี๋ยวไปดูตัวปืนด้านหลังกันดีกว่าครับพี่ อยากยิงอยู่แล้วมันก็สนุกดีครับ เดี๋ยวผมโยนไปด้านนี้นะครับ เอ่อไม่แน่น่าจะพอเห็นอยู่ไหม ด้านด้านนั้นมันจะมีตัวถังที่เขาจะก่อสร้างทำบ้านติดเอ่อที่ให้ให้เขาทำต่อเติมนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับยิงระยะ เอ่อ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่นี่เลยครับจนถึงสักยี่สิบเมตรก็ยังเล็งตรงได้เพราะลูกตัวยางเนี่ยมันตึงมากครับ ยางถ้าจะทำยางให้มันตึงได้มากกว่านี้นะครับขึ้นอยู่เรื่องไกปืนก่อนถ้าเราใช้ไกอลูมิเนียมนะครับไกไม่ได้ยางได้แต่ว่าตัวไกไม่ไหวนะครับ ไกปืนไกถ่างสแตนเลสนะครับ มีหลายยี่ห้ออีก <laughs> โอ้เยอะตัวนี้เกรดดีสุดแล้วครับตัวนี้นะครับมั่นใจได้นะครับตึงยางได้เต็มที่นะฮะ ใส่เข้าไปแล้วนะครับเนี่ยฮะ ได้หมดเลยนะครับ สะดวกมาก จะยิงอะไรอยู่กำลังมองหาอยู่นะครับ อีกสักนัดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวยิงนัดนี้แล้วผมจะพาไปดูตัวปืนด้านหลังอย่าเพิ่งไปเด้อพี่เยอะมากครับ จะโดนกู้ถังก็ไม่นั่น เนี่ยผมยิงตัวฝาเป๊ปซี่นะไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะฮะแตกเลยครับตัวฝาตัวฝาเล็กๆนะครับ มันเพลินดีอะพี่แป๊บนึงนะ อันนี้ขวดนะครับ เป็นน้ำ เหล้าขาวหรือเปล่า เกือบเททิ้งไปแล้วฮะ เอ่อตัวนี้นะเดี๋ยวมันจะลองยิงระยะสักเดี๋ยวเอาตัวนี้หลบก่อนถังเขานะครับก็ยังก่อสร้างกันอยู่ เอาระยะสักเท่านี้ไหม เออนี่นะ มันจะจะยิงมันจะเข้าหรือเปล่านะครับหรือมันจะโดนตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ ฝานะครับ โอเค ตั้งระยะเท่านี้นะผมจะยิงฝาตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสียเวลาแป๊บนึงครับ โอ้ตั้งอะไรปะนี่ เออ ไป ตรงนี้ด้วย กระเทิน <laughs> จริงๆว่ายิงนิดเดียวนะครับแต่มันมันเดี๋ยวมันจะถอยออกมาหน่อยนะครับ ผมใช้สามลูก ขอดูอนุญาตดูกล้องแป๊บครับ จากผมไปอยู่จากนี้ไปนะครับน่าจะประมาณสักครึ่งหนึ่งประมาณแปดเมตรนะฮะจากที่ผมยืนนี้ ก็พูดถึงว่าระยะก็คือหวังผลมาที่เราหาอยู่หากินนั่นแหละครับ บางคนยิงหนูแค่สองเมตรสามเมตรเองง่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวยืนประมาณนี้ ผมจะยิงตัวกระป๋องด้านหลังพี่ ไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมว่าเนี่ยฮะสีเขียวๆตรงเนี้ย เป็นฝา นะฮะ เรียบร้อยครับ ใส่ลูกปุ๊บนะครับ ขวดไม่รู้จะโดนตรงไหนนะถ้ามัน อาจจะเป็นเรื่องเรื่องงานปืนผมตั้งไว้นานแล้วนะครับ ผมเห็นมันแม่นอยู่ก็เลยไม่ได้ตั้งผมจะยิงฝานะเล็งที่ฝานะครับเนี่ยฮะกดกด โอ้โห ฝาเลยครับไอตัวฝาขวด มีหอบนิดนึงเพราะเมื่อยนะครับทำงานแต่เช้านะครับ รับโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะครับ ตัวนี้ผมจะยิงเข้าเข้าปากขวดนะครับขวดเปล่าคุณพี่ยังมองไม่เห็นนะผมก็ยังแทบไม่เห็นเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ จะเข้าหรือเปล่าไปดูไป ขออนุญาตเล็งไว้นะครับ ตรงไหนวะ ไม่โดนปากครับแต่ว่าไม่ไม่น่าจะเข้านะ ไฟมันสะท้อนนะครับเอาอีกรอบนึง นะครับเหยียบปุ๊บอยู่ตรงนี้แหละคิดว่านะครับ <laughs> ก็เข้าปากได้แล้วลูกปืนกระเด็นแล้วโอเคครับ พูดถึงเรื่องเลเซอร์นะครับแล้วก็การใช้งาน เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมกล้องให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ตรงที่ผมทำงาน ปึ๊บนะฮะแล้วก็ตัวพันท้ายด้านนี้ เอาเอากล้องออกไปดูดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูปืนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรางปืนนะครับเอ่อที่ผมจะประกอบในปืนสไลด์นะครับแล้วก็มีตัวด้านนี้เป็นตัวตัวใหม่ ยังไม่ได้เผยยัง <laughs> ยังไม่ได้ประกอบรอพันท้ายอยู่นะครับรอพันท้ายตัวเล็กนะครับจะทำเป็นตัวปืนหนังสติ๊ก ขึ้นด้วยมือนะฮะก็ทำเป็นแบบนี้อาจจะเดินล่องด้วยนะครับตัวไกลไกลปืนอะไรต่างๆก็อยู่ที่นี่รอประกอบอยู่ ตัวนี้เป็นตัวพันท้ายครับไม้พยุง รอประกอบก็จะทำเป็นปืนสไลด์นะครับรวมทั้งปืนยิงปลาด้วยนะครับ ยิงปลาก็จะเอามาใส่กับตัวนี้อย่างเงี้ย เอามาสุบเข้าหากันบุ้ยเอามาสุบ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะ ดูกันไปพร้อมๆกันแบบนี้ครับ เข้าได้ไหมโอเคได้พอดีนะครับ ก็ทำเป็นตัว จิมจะดันดันเข้ามาอีกมือผมไม่ถนัดอย่างเงี้ยฮะ ตัวรางก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าที่เขาสั่งไว้แล้วแล้วก็มีตัวไม้มะค่าด้วย ด้านนี้ครับ โอเคเราผมประกอบอยู่แล้วก็ตัวที่ทำเสร็จแล้วเป็นด้านนี้วันนี้วันที่สิบแปดเดือนมกรานะครับหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แล้วเท่านี้แหละครับพี่น้อง <laughs> นะครับเฮ็ดผู้เดียวมันก็จีซ่าแน่ๆนะฮะ เนี่ยครับ พยุงโอ้คุณพี่เอ้ยเบิดคำสีว่าวนะครับ ลงสีนะครับพรุ่งนี้ลงอีกรอบหนึ่งวันนี้ผมลงไปสองรอบนะครับ อย่างเงี้ยครับ มีที่ติดกล้องติดเลเซอร์ให้ แบบนี้ ลงตัวดีครับตัวไกลปืนนะครับเกรดดีสุดแล้วครับถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับถ้าคุณพี่เหมือนผมเนี่ยก็จะเป็นดีสุด เนี่ยฮะ ไกลปืนเกรดดีก็คือเวลาใส่ยางแข็งๆนะครับว่ายิงมันยิงง่ายครับ ไม่กดกึกกึกกักกักอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวอันนี้เป็นตัวพยุงนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้พยุงนะครับตัวหนึ่งตัวที่สองเสร็จเรียบร้อยรอใส่ยางรอผมตัดยางคืนนี้ครับสามตัวนะพยุง อันนี้ผมทำช่วงชักเก้าสิบพิเศษหน่อยลูกค้าก็สั่งมาพิเศษแล้วก็มีตัว ประดู่ตัวนี้เจ็ดสิบสองช่วงชัก มีเจ็ดสิบสองมีแปดสิบครับประดู่นะครับ ราคาก็วิ่งอยู่ สองพันห้าร้อย เนี่ยตัวนี้คือผมจับอยู่ช่วงชักเจ็ดสิบสองออเดอร์เยอะมาก ทำบ่ทันครับโปรดรอด้วยนะบางคนก็รีบร้อนโอ้ยบางคนหนึ่งวันสองวันก็จะแจ้งความกันอย่างเดียวก็ว่ากันไปนะสั่งก็อยากจะได้แหละ อันนี้ครับ ประดู่มือสอด มือสอดมันก็จะมีรูๆครับทรงมือสอดแบบนี้ อันนี้ช่วงชักเจ็ดสองเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลุยช่วงชักแปดสิบ อันนี้รอลงสียังไม่ได้ขัดต้องเจียด้านในอะไรต่างๆนะครับใช้เวลาหน่อยคืนนี้แหละนะครับ ส่วนทรงกำคอจะเป็นอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่ากำคอ เรียบๆธรรมดาแบบนี้ นี่ก็เห็นไม้เป็นไม้ประดู่ครับ จะต้องเสริมหนุนหลังมาแบบนี้เด้อถ้าไม่มีมันจะติดกล้องไม่ได้นะครับผมคิดว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ โอเคตัวนี้ช่วงชักแปดสิบ ค่าตัวก็วิ่งเท่ากัน สองพันเก้าร้อย สองพันห้าร้อย แล้วแต่ช่วงชักครับ เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสั้นๆตัวมินิอะไรต่างๆนะครับเอาไปไล่ลิงไล่หมาต่างๆก็ทำเป็นอย่างเงี้ย เอาไปไล่นกยิงลูกบอลนะครับใช้ไกครึ่งวงกลมนะครับแต่ก็ยังเป็นสไลด์โอ้ยอยู่ถูกกันเด้อพี่น้องนะครับในหน่อยตัวมันแรงเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับตัวนี้ครับ ถ้าจะเอาพันท้ายยาวตัวนี้ผมลดเหลือ สองพัน ก็เป็นตัวเหมือนขึ้นยางพม่าแบบนี้ครับเนี่ยพันท้ายประกอบใส่รางเหล็กติดขากล้องให้ ติดไกครึ่งวงกลมนะครับเหล็กยาวเรียบไปแบบนี้มีที่เก็บยานะครับ ก็ลงตัวดีนะครับ สองพัน บาท ส่วนสนใจรายละเอียดเด้อนะครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านบนนะครับศูนย์ หก ห้า สอง แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า แปดนะครับคุณพี่ก็ทักไลน์มาเอาหรือว่าจะโทรเอาโทรซ้ำๆเอานะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า แปด ก็เป็นพันท้ายนะครับลูกค้าก็เอาเอาตัวนี้นะครับผมก็เลยแก้ทำให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวสั้นตัวที่ผมยิงเมื่อกี้นี้ จะแม่นจริงๆต้องเป็นพันท้ายยาวๆแบบนี้นะครับจะจะแม่นกว่า โอ้น่าจะเป็นเท่าตัวนะครับขนาดตัวที่ผมยิงไม่แม่นเลยดิ นะฮะอันนี้ก็เป็นปืนยิงปลานะครับ ขายซะบ้อนะครับเป็นตัวที่ผมใช้เองนะครับ เอาไว้เบื่อๆบ้างนะครับ ไปดูปืนช่าง <laughs> โอ้ล่าได้เยอะแล้วครับตัวนี้ครับติดเลเซอร์ไล่ไปแบบนี้นะครับไม่ได้ติด กาวติดอะไรต่างๆก็ใช้ใช้เองครับ ยางตึงเปี้ยครับตึงสุดแล้วนะฮะ ไปดูกันว่า อุ้ยวันนี้ใช้เวลาเยอะมากสิบสี่นาทีนะฮะ ตัวยางจะมีอยู่นะครับเป็นห้ามิลหกมิลนะครับแบบนี้นะครับ ก็อาจตัวนี้เป็นตัวช่วงชักอยู่อยู่ที่ ช่วงชัก ช่วงชักเจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดสิบสองห้าเส้นห้ามิล ค่าละห้าเส้นก็เป็นสิบเส้นแบบนี้ครับ จริงๆมันก็ทำได้ช่วงชักตั้งแต่หกสิบห้าขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงเจ็ดสิบสองพอดีเจ็ดสิบสี่ได้ครับแต่ว่าหัวยามจะขาดออก เจ็ด ความแรงก็อาจจะประมาณสูสีที่ผมยิงนั่นแหละครับไม่ได้ต่างกันเยอะมาก นะครับ แล้วก็เป็นยาง ตัว ตัวที่ผมยิงก็จะเป็นตัวนี้ครับ ยางหกมิล แปดเส้น หนังรองต่างๆก็ต้องตัดเองทำเองหมดครับตัดที่นี่นะครับแย่อุปกรณ์ต่างๆก็ที่นี่แหละถนัดแย่มาก <laughs> อันนี้ฮะตัวยางนะครับว่านไป ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วงชักหกสิบครับแล้วก็ทำตัวมินิตัวเล็กๆยางพม่าครับจะต้องแกะออก นะครับด้านนี้ โอเคอันนี้ก็เป็นยางพวก โอ้ยหลายแบบครับ <laughs> อธิบายไม่หมดนะครับ ไฟฉายนะฮะถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะส่องมองไม่เห็นเป้านะครับมันมืดแล้วโอเคยิงระยะจากนี้ก็คือสิบเมตรนะครับผมเคยวัดมา สิบเมตรแล้วก็จากนี่ไปถึงเป้าเราก็ประมาณนี้ โทรมาครับ โทรศัพท์ โอเคขอบพระคุณครับฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับถ้ามันมีประโยชน์นะครับหรือว่าจะทำเองก็ติดต่อผมมานะครับในเบอร์โทรที่ผมให้นะครับบางคนก็มีพันท้ายเก่านะครับที่แบบ เออเป็นปืนลมมันโดนตำรวจจับไม่ได้ใช้งานโละทิ้งนะครับก็ก็ดีนะผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับของผมมันทำเป็นปืนถูกกฎหมายอย่างเดียว ปืนหนังสติ๊กแล้วก็มีปืนยิงปลานะครับแบบที่เห็นอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น ไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนๆโดยสบายใจด้วยนะครับใส่บนมอไซค์แรงต่ำก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับพูดถึง โอเควันนี้จะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรอผมประกอบสักพรุ่งนี้ก่อนนะครับก็ไล่บี้ไปเรื่อยๆทำแต่เช้านะครับแล้วก็รับโทรศัพท์ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ ยิงปลาก็มีอยู่สองสองราง นะครับแบบนี้เดี๋ยวก็มาเข้ากับตัวตัวพยุงก็ก็ถือว่าโอแล้วล่ะ โอเคขอบพระคุณครับขอบคุณครับนะฮะผม โอเคเท่านี้แหละครับไม่รู้จะแนะนำอะไรไปแล้วขอบพระคุณครับขอบคุณครับ